อ่า อ่า
เฮ้ย
อ่า อ่ามึงมองกูเป็นกับดักอ่ะ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมอง โทษทีคอกูหนักจัดอ่ะคอกูแม่งก็หนักไปด้วยเพชรคอกูแม่งหนักไปด้วยทอง มึงเป็นคนอะไรอย่ามาเก๊ก มึงเป็นคนอะไรอย่ามาลองแม่งก็ไหลจัดไหลจริงมึงก็ควรที่จะฟังมึงแม่งไม่ไหวจริงแต่ตอนนี้ทำกันไปเรื่อยๆได้ห่างดาบน้ำอุ่นมึงก็ติดสายดิน แต่ถ้าไม่ติดไฟมันจะลวก เมื่อกี้แบตเตอรี่ต่ำแต่ว่ากูก็ยังแรปไม่ต้องเสือกควยอะไรเพราะมึงไม่ต้องมาทำ act เพราะตอนที่กูยังคงเสือกไม่ต้องมาเสือกไอ้สัตว์เพราะว่าเกมกูไม่ซื้อเพราะว่ากูยัง crack มึงก็เสือกสัตว์ไอ้เหี้ยฟิลยัง cap อ่ะ
ไอ้นี่สายเล่นฟรีนี่หว่า
ไอ้เหี้ยฟิลยัง cap อ่ะ
แต่ว่ายังครับ
ตอนที่กูยังคงจะแรปไอ้สัตว์ไม่ต้องมาเสือกไอ้เหี้ยเพราะน้องกูบอกยัง trap น้องกูเป็นยังแรป new gen ให้พวกมึงโดนกูคิวเองมึงก็ควรฟังไม่ต้องมาเสือกควยอะไรเพราะว่ากูแรปแล้วกู feel เต็มแล้วกูไหลใน beat ไอ้สัตว์แม่งน่าจดจำมึงก็ควรที่จะฟังพวกมึงน่าตบกันไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์เพราะตอนที่กูยังคงจะแรปไอ้สัตว์อย่าแม่มึงเสือกพวกกูฆ่าหมดคันไอ้เหี้ยเย็ดแม่ฆ่าหมดคันรถมึงก็ควรจะฟังไอ้สัตว์ไม่ต้องมาทำโมเพราะตอนที่กูยังคงแรปไอ้สัตว์เดี๋ยวแก้วแตกไม่รู้ทำยังไงไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงได้แห้วแดกเพราะตอนนี้เหี้ยน้องกูฆ่าสะพายเป๋ามึงก็เสือกควยอะไรทำไมต้องไป ทำไรจังไรตอนนี้กูไม่มีควยไรเย็ดแม่โอเคกูแม่งเว้นบาร์มึงก็ควรที่จะฟังมึงแม่งเว้นตาเพราะตอนนั้นตาแตก